จะตัดตามเส้นค่ะ เป็นไง ใช้คัตเตอร์
เพื่อเป็นการสลับหกสิบ
ไหน เขาทำกันยังเหรอครับ ไอ้แท่งที่เสียบ servo
ตัวนี้เป็นขาไงอาจจะอาจจะต้องอาจจะเสียบ เพราะฉะนั้นเราเอาเสาเสียบไป ก็พันสกอตเทปไปเลย เราจะรู้ไว้ว่าคู่เนี้ย เราจะเอาไว้ใส่มอเตอร์
เสียบไปปุ๊บเครื่องเรียนเราจะปิด อันนี้มันอุปกรณ์ต่อสู้ ไม่ใช่เครน
นะครับเราข้างนะ
คลาสนี้คุ้มมากเนาะ เพราะว่าเรียนในคลาสกับครูตั้งสองชั่วโมง แล้วยังมีการบ้านให้หม่าม้าสอนต่อเองที่บ้านอีก วันหนึ่ง ยกครับ
ยกครับ
ฟังก์ชันยกเนี่ย เออ ใช้ได้แน่นอนเป็นตัวรอก หยุด
หยุด
อ่ะลง โอเค ก็หมุน ฟังก์ชันหมุน ออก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 เอามาช่วยจับ อ่ะ ฟังก์ชันหมุน servo หลังจากอัดดินน้ำมันแล้วก็โอเคนะ แข็งแรงขึ้นปะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมา Open Unbox มันเป็นเรียนออนไลน์อีกอันหนึ่งของเจมี่
เออเป็นเรียน
ขอ ขอกรรไกรตัดเชือกได้ไหม
นี่ครับเชิญครับ เรียนวิชา coding อันนี้คราวที่แล้วเราเรียนทำเรือใบใช่ไหม คราวนี้เราจะมาเรียน
เรือใบยังอยู่เลย แต่ว่าไม่รู้ว่าเก็บอยู่ตรงไหน
เออ ยังอยู่แหละ
เก็บอยู่นู่น
เราจะแกะให้ดูก่อนเพราะว่า เออ อันนี้ก็คือคราวที่แล้วค่ะ คนละเจ้ากันนะคะมา
คนละเจ้า
คนละเจ้าไม่ใช่อันเดียวกัน อันคราวที่แล้วของอากิ อันนี้ของ Code Genius อันนี้จะเป็นประดิษฐ์เครน โอ้โห กล่องใหญ่เบลง แต่ว่าของข้างในก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ อ๋อ เพราะมันต้องใช้กล่องเป็นอุปกรณ์ด้วย ดูดิ กล่องมีโค้ดอะไรให้เต็มเลย ดีนะเนี่ยที่ไม่ได้ทำกล่องแหก อ๋อ โอเค ก็คือกล่องเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ด้วยคุณครูก็จะมีวาด instruction อยู่บนกล่องมาให้แล้ว นี่แล้วก็มี ปิ้ง แล้วก็มี เป็นแบบ instruction แบบนี่ checklist ว่ามีครบไหมไหนลองดูซิ ใน checklist มีอะไรบ้าง
ฐาน
เออ มีอะไรมั่ง servo พร้อมฐาน อ่ะ ไหนดูซิว่าอุปกรณ์ครบ
มอเตอร์
ก็คือกล่องนี้มันก็จะมีแปะเนี่ย แปะเป็นกระดาษ อันนี้ตรงนี้เป็นกระดาษกาวสองหน้าสำหรับเตรียมติดใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็มี ในในนั้นมีเขียนมีมีนี่ไง cardboard cardboard A cardboard B ต้องตัดอะไรป่ะเจนี่ต้องอ่าน instruction
Cardboard F ไม่น่าจะต้อง
อ่าน instruction สามโมง อ่ะ ไหนชุดซองไหนคืออะไร อุปกรณ์ครบไหม
อันนี้คืออันนี้ ก็มีมอเตอร์
ก็คือ servo ครบไหม
ให้เจมี่ลอง
Two way switch ได้แกะได้เลย Two way switch แล้วก็ servo control โอ้มีรางถ่านด้วย แล้วก็สายไฟ ชิ้นส่วนรอก เชือก แบตเตอรี่ กระดาษสีสองแผ่น
ไหนอะ servo แผ่คือ
นี่ไง servo อันนี้คือ servo พร้อมฐาน อันนี้คือมอเตอร์
ไหน
แล้วก็cardboard ลูกต่างๆ โอเค อืม ก็จะตัดตามเส้น อ่ะ เป็นไง ใช้คัตเตอร์พอได้ยัง
เจมี่ ออกมาแล้ว
ให้มามาตัดให้ดีกว่านะ
ไม่
อันตรายนะ ระวังนิ้ว
แล้วเดี๋ยวคุณครูจะทำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปแล้วนะครับ
ทำอะไร
แบบนั้นก็แบบแปะไปแล้วก็เล่นไปด้วยนะ
เอาไว้ปอแปะเนี่ยนะ
เพื่อจะเป็นการสลับโหมดซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะบอกทีว่ามาทำอะไรเพราะฉะนั้น
ไหน
อุปกรณ์เรามีแค่นี้แล้วนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคราฟกันแล้วเราจะเดี๋ยวคุณครูจะสิ่งของให้หายไปแล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับเอ้าเพียงอ่าเพราะฉะนั้นเราได้ตรงนี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะตัดตรงนี้ออกมานะครับ อ่าเดี๋ยวคุณครูขอกลับด้านก่อนนะครับอันนี้
แต่แล้ว เขาทำกันยังเหรอครับไอ้แท่งที่เสียบ servo เนี่ย
แล้วก็เสียบอันนี้ลงไป โอ้ของเจมี่เสร็จแล้วนี่เออเสียบพยายามเสียบลงไปให้ได้เนอะ เออเสียบลงไป ให้แน่นๆเนอะถ้าแน่นๆมันก็จะทำให้ดูแข็งแรง เนี่ย ตัวที่เป็นขาเนี่ยอาจจะอาจจะต้องอาจจะเสียบไม่พอดีอะลองเสียบขาดูมันจะหลวมๆกว่าเพราะฉะนั้นเราเอาเสาเสียบไป แล้วเดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับโดยที่เราจะต้องใช้คัตเตอร์บากมุมตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับได้คัตเตอร์มาแล้วเราจะตัดให้เหลือแบบว่าให้มันพอดีช่องจะได้เสียบเข้าไปได้เนอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเล็งประมาณแบบว่าอาจจะเป็นสองช่วงก็ได้ประมาณนี้ตรงนี้จะได้มีที่พับข้างบน
เสียบไปปุ๊บตู้เย็นเราจะปิดเลยเหรอ
แต่คือ
อันนี้มันอุปกรณ์ต่อสู้
ลบอยู่ตรงกลาง
ไม่ใช่เคร
บวกอยู่ตรงกลางนะครับลบอยู่ข้างล่างนะบวกอยู่ตรงกลางนะครับ
น
บวกอยู่ตรงกลางลบอยู่ข้างล่างก็พันสกอตเทปไปเลย เราจะรู้ไว้ว่าคู่เนี้ย เราจะเอาไว้ใส่มอเตอร์
ก็คือก็คือไอตัวที่ไม่มีแท่งๆอ่ะคือต่อกับตัวที่ไม่ตัวที่ไม่ตัวที่อะไรอ่ะ
ตัวที่ไม่มีแท่งๆสองอันเนอะ เอามาชนกันเลยแล้วก็ต่อสกอตเทปติดกัน นะตัวที่ไม่มีแท่งๆของของสวิตช์ทั้งสองตัวมาชนกันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ก็คือเป็นอันที่ไม่มีแท่งๆกับอันที่ไม่มีแท่ง ใช่ไหม
ถูกต้องครับเอามาชิดเลย
แล้วก็ต้อง แล้วก็ต้องเอาสกอตเทปออกมา
เอามาสกอตเทปมาติดกันเลย แล้ว แบตเตอรี่เอ้ไม่ใช่มอเตอร์เราอยู่ทางขวา มันก็จะเสียบได้พอดีเลยชึ้ง เสียบได้เลย เสียบได้เลยเนาะเสียบไปได้เลยถ้าใครเสียบได้ก็เสียบไปได้เลยก็ได้ครับ ใคร คิรินได้แล้วใช่ไหมครับ อ่าเจมเจมี่พันติดกันเลยอ่า
ติดยังไงอะ เอาอันนี้ติดกับมอเตอร์เลยเหรอ
พัน เดี๋ยวก่อนครับเอามอเตอร์ขึ้นมาถือมาเหมือนคุณครูก่อน เจมี่ถือมอเตอร์มาเหมือนคุณครูก่อน ถือมาอย่างนี้ก่อนเจมี่ถืออย่างนี้ก่อนท่าเดียวกับคุณครูเลยเออแล้วก็เอามาชนกัน อย่างนี้ อ่าแล้วก็พันสกอตเทปให้มันติดกัน พันสกอตเทปให้มันติดกันเลย พันสกอตเทปให้มันติดกันเลย
แล้วมันจะเสียบอะไรได้ไงอ่ะ
เสียบกับสวิตช์เมื่อกี้ที่เราพันสกอตเทปเหมือนกันไง เสียบกับสวิตช์เมื่อกี้เลยเจมี่เสียบได้ไหม
เสียบอะไร
อันดาเสียบได้ไหมครับ
จะมีสกอตเทปยาวเกินไป
โอเค อันนี้ก็คือเครนนะคะ
เครนที่ยังไม่สำเร็จ
คือคุ้มมากเพราะว่า เรียนสองชั่วโมงใช่ไหม เรียนเกินสองชั่วโมงแถมหมอม้าต้องกลับมานั่งทำต่ออีกวันหนึ่ง คุ้มไหม <laughs> คุ้มมาก เพราะว่าทำนานมาก เครนนี้มีสองฟังก์ชันก็คือ
ฟังก์ชันหมุน
ก็คือฟังก์ชันหมุน อ่า อ่า ตอนนี้ก็คือฟังก์ชันหมุนกับฟังก์ชัน
มันพังอยู่ ฟังก์ชันหมุนไม่พังอยู่
ฟังก์ชัน ฟังก์ชันหมุนมันพังอยู่เพราะว่า
ผ่านไม่ใช่หรือเปล่า
ผ่านถูกแล้ว ฟังก์ชันหมุนมันพังอยู่เพราะมันไม่ balance เนี่ย ก็คือตัวตัว
โอวี
servo มันไม่ ตัว servo มันรับน้ำหนักเครนไม่ได้อะเดี๋ยวเจมี่ลองฟังก์ชันฟังก์ชันยกให้ดูก่อนละกัน
วี
อ่ะ ฟังก์ชันยก ยกครับ
ยกครับ
ฟังก์ชันยกเนี่ย เออใช้ได้แน่นอนเป็นตัวรอก
เลิกมา ยก
โอ้ยโอ้ยพ่อ
มามาปูมามา
ไม่อยากจะ
ขึ้นหรือลง
ขึ้น
ขึ้น หยุด
หยุด
อ่ะลง โอเค ก็ถือว่าใช้ได้แล้วไอ้ <laughs> โอเค อ่ะขึ้นอีกรอบ ก็หมุน ฟังก์ชันหมุน อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบนี้
เอามาช่วยจับ อ่ะ ฟังก์ชันหมุน servo หลังจากอัดดินน้ำมันแล้วก็โอเคนะ แข็งแรงขึ้นปะ
ปกติ
ใช่ใช่
แล้วก็
ต่อไปฟังก์ชัน
หมุน
นี่คือฟังก์ชันอะไร จะ test ฟังก์ชันอะไร
ฟังก์ชัน servo ฟังก์ชัน ฟังก์ชันมอเตอร์
เอ่อ
เข้าใจ
ไม่เข้าใจ เอาใหม่
ไม่
เอาใหม่